เลขมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะครับ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุด เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นครับ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนมีเคล็ดลับจะเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตร หรือถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม เลขรหัสต่างๆ เช่น รหัส ATM รหัสมือถือ รหัสเซฟ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ เพื่อจะนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ